Ladies and gentlemen, welcome to the classroom.
ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนนี้ สอนได้ทั้งเด็ก
The plane is going down.
Oh my god, I don't want to die.
สอนนักธุรกิจ
วันนี้มีนักเรียนมาขอเบอร์แกด้วยแหละ
ชีวิตดี
สอนแม้กระทั่งชาวต่างชาติ
I'm going to work in America.
แต่ยกเว้น เขาคนนี้
มองอะไรอะครับ หน้าเหมือนผัวคุณเหรอ
I want to break up with my Thai boyfriend.
ผมจะไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงงานเพื่อตามไปง้อคายะ คุณต้องสอนผม
ถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก
H
H
H เหมือนไล่หมาชิวๆอ่ะ
H T
แต่ถ้าจะให้แค่สอบผ่านอ่ะ มันมีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกัน
วิธีอะไรทุกคนนี่เพลงครูกู
I'm good and I'm glad to meet you guys.
ครูเขาบอกว่า เขาเป็นกูไปติดเตาแก๊สมาถอดปากกาย
Okay, let's start interview.
โอเค ตั้งโต๊ะแดกเลย ครูเขาหิว
วันนี้ต้องคุยกับฝรั่งให้ได้อย่างน้อย 3 คน
How are you? How are you? How are you? Hey, who are you? เอ้ย Who are you? I fine. Who am I?
พัง
เฮ้ย What's the matter? What's the ball? What's the matter? Okay.
June ชิบหายจูนไม่ใช่กรกฎาวะ
Talking Dick แม่งผิดชัวร์เลยป๋าถูก
ถูกเฮียอะไรพอใช้กันทั้งโลกกูเนี่ยผิดกูจะอวยอะไรกันนักหนาวะ
โดนด่าอีกแล้วอ่ะ
ไอฟาย แต๊งกิ้ว เลิฟยู